สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ Sakana San มาแนะนำนะครับ ไฟนะครับ ไฟราคาถูกมากเลยอ่ะ แล้วก็ใช้ใช้ใช้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เอ่ออันนี้นะครับ เป็นไฟหนีบ หลังตู้นะครับ ไม่กี่วัตต์เองประหยัดไฟด้วยนะ อันตกประมาณไม่กี่ร้อยนะครับ ใช้ดีมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเอาเอาที่ที่สั่งอะหน้าที่สั่งมาให้ดูนะครับ หรือเดินไปซื้อที่ร้านไทยอควาเรียมที่จตุจักรเลยก็ได้นะครับ รู้สึกจะประมาณสองร้อยห้าสิบหรือไงเนี่ยนะฮะ ถูกมากประหยัดประหยัดเงินนะครับ อันนี้ให้ดูนะตู้เรดบีนะครับโพลีน่าสบายเลี้ยงสบาย green wall ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตู้ข้างกันนะครับ ใบตะข่าย โตได้นะครับใบตะข่าย ตอนแรกมามีมีใบอยู่สามใบนะตอนนี้ใบเต็มเลยนะ ตู้ข้างกันนี่ไม่มีปลาไม่มีกองนะครับ อันนี้เอาให้ดูเลย ไฟใช้ดีอยู่นะเพราะว่าเห็นใบตะข่าย ใบตะข่ายงามอยู่อันนี้เป็นเมือกนะครับ เพราะเราใส่แบคทีเรียเราตู้ไม่มีกอง ไม่มีสิ่งมีชีวิตไม่มีอะไรเลย มันเลยเป็นเมือกเมือกวันนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะใบตะข่ายอันนี้เลี้ยงเลี้ยงอยู่ในทรายนะครับ เลี้ยงอยู่ในทรายแล้วก็ ฝังปุ๋ยไอฝังปุ๋ยตัวไหนวะอ๋อเตต้าใช่เตต้าเตต้าเตต้า initial stick นะครับนิดหน่อยนะ ก็โตโตดีอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยว ตอนตอนนี้ว่าจะไม่ติดกองนะ ว่าจะเดี๋ยวค่อยเอากุ้งนะครับ กุ้งสีธรรมดาแล้วก็เอาพวกปลาเมดากะมาลงนะครับ เพราะพวกนี้ไม่ต้องอยู่กองก็อยู่รอดนะฮะอันนี้เหมือนกันนะเป็นไฟ มีหลอดขาวกับหลอดสีฟ้าในตัวนะครับ แสงมันก็จะออกมาไม่เหลืองนะครับ สวยออกมาดูแล้วขาวขาวอยู่นะฮะ เลี้ยง ตู้ low-tech แบบตู้ประมาณยี่สิบเซนยี่ทรงลูกเต๋าเนี่ยกำลังเหมาะนะครับ ไม่เหมาะกับพวกตู้ใหญ่ๆนะ เหมาะกับตู้ทรงนี้นะฮะ ถือว่าเป็นเซตประหยัดละกันนะครับ สายประหยัดเนี่ยแนะนำเลย เลี้ยงไม้แดงได้ไหมก็คงพอได้นะครับถ้าแบบพวก โรทาร่าเพอร์ลากับโรทาร่าโคโลราต้าอะไรเงี้ยก็คงแดงได้นะครับ แต่ก็ต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์นะไม่งั้นมันจะไม่ค่อยแดงนะครับไม้ เอาให้ดู อันนี้ต่างกันแค่สี นะ อันนี้ไม่มี step นะครับเป็นไฟ กดปุ๊บติดเลยใช้กับ timer ธรรมดาได้สบาย ง่ายนะครับ นี่แหละ สายประหยัดน่าจะถูกใจนะครับ สว่างอยู่สว่างอยู่นะถ้าเป็นตู้แบบ ตู้กว้างกว่านี้ตู้ยาวกว่านี้อาจจะต้องใช้สองอันหนีบ หนีบหนีบคนละด้านอย่างเงี้ยอาจจะพอได้นะครับ แต่ถ้าให้จริงนะถ้าเป็นตู้แบบทรงยี่สิบสี่อะไรเงี้ยซื้อซื้อแบบที่เป็นรางยาวๆวางไปเลยก็ได้ จบกว่านะครับ อันนี้แนะนำสำหรับตู้นาโนนะ คือสีมันดีอ่ะมันไม่เหลืองนะครับที่ชอบเพราะว่าสีมันไม่เหลืองแล้วก็ พวกกุ้งอะไรเนี้ยออกมาสีก็สีก็ตรงอยู่นะเพราะบางโคมมันเหลืองเกินนะมันดูแล้วมันไม่สวย ติดเหลืองนี่ไม่ชอบเลยนะครับ กรีนวอลขึ้นนะครับไฟนี้ ใช้ได้อยู่ คือต้นไม้อยู่ได้แน่นอนนะถ้ากรีนวอลขึ้น และโทนีน่ามันก็โตด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับ เลี้ยงไม้ชื้นก็ลองมาแล้วก็ใช้ได้นะครับพวก ไม้น้ำยังเลี้ยงได้เลยไม้ชื้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม้ชื้นนี่ไฟไฟไฟห้องเปิดมันยังอยู่ได้เลย ก็ที่จตุจักรก็น่าจะมีขายอยู่นะครับเพราะอันนี้ก็ซื้อมาจากจตุจักรใน Shopee ก็มีขายอยู่นะครับก็ลอง ลอง search หรือตามลิงก์ที่ให้ไปนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาน้ำตกเนี่ยเป็นพายน้ำนิดหน่อยด้วยนะฮะ เพราะถ้ามันมีขาวล้วนอย่างเดียวเนี่ยบางทีไม้แดงอาจจะไม่ค่อยแดง มากนะครับพอมีสีฟ้าปนด้วยนิดหน่อยก็น่าจะดี ประมาณนี้แหละครับ น่าจะน่าจะชอบถูกใจกับสายประหยัดนะครับ ก็ วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวก็จบการรีวิวเท่านี้แล้วกันนะ เจ้าที่เลี้ยงมา จริงๆเนี่ยใช้ไฟรุ่นเนี่ยมานานแล้วนะครับ อันนี้อันนี้เอามาลองโทนีน่าให้ดูอีกทีด้วยนะครับ ก็แตกยอด กันปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช้าหน่อยเพราะเรา ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ ซี โอ ทู แต่ใบตะข่ายนี่ พืชขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ขึ้นขึ้นเร็วมาก แต่เดี๋ยวต้องหากุ้งมาลงด้วยแหละนะเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีไม่มีกุ้งไม่มีปลาเลยนะมีแต่เมือกของแบคทีเรียนะครับ มันไม่มีไม่มีที่ให้ไปไง มันก็เลยเป็นเมือกเมือกแบบนี้ขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ